Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วันที่ 1 เดือนสิงหาคมปี
Today is 1st August 2022 and we shall listen to the essence of today's Murli.
2022 เราจะฟัง สาระของเมรีในวันนี้
In the essence, Baba says,
ในสาระ บาบาได้พูดว่าลูกๆ ที่แสนหวานให้
sweet children,
ซึมซับจุดที่
imbibe the sweet points of knowledge
อ่อนหวานของความรู้ที่พ่อได้ให้กับ
that the Father gives you.
ลูก จงอ่อน หวานมากๆเหมือนกับน้ำนมและก็น้ำตาล
Become very sweet like milk and sugar.
อย่าได้เป็น
Never become like salt water.
เหมือนกับน้ำเกลือ
The question from today's Murli,
คำถามของ เมรีในวันนี้ด้วยมันตราอันยิ่งใหญ่อันใด
with which great mantra
ลูกๆนั้นได้รับตีลักษณ์
do you children receive the tilak of the new kingdom?
อาณาจักรใหม่ คำตอบในเวลานี้พ่อได้ให้
Answer, at this time, the Father gives you children the great mantra,
มันตราที่ยิ่งใหญ่กับลูกๆลูกๆที่แสนหวานที่น่ารัก
sweet beloved children, remember the Father and your inheritance.
จดจำพ่อและมรดกของลูก ในขณะที่
While living at home with your families,
อยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูกให้ มีชีวิตเหมือน
live like a lotus and you will receive the tilak of the kingdom.
กับดอกบัว แล้วลูกจะได้รับตีลักษณ์ของอาณาจักร
Second question from today's Murli,
คำถาม ที่สองของเมรีในวันนี้
why is there the saying, as is your vision, so is the world?
ทำไมจะมีการพูด ว่า สายตาของลูกเป็นเช่นไรโลกก็จะเป็นเช่นนั้น คำ ตอบ
Question, why is there the saying, as is your vision, so the world?
ทำไมจะมีการพูดว่าสายตาของลูกเป็น
Answer,
เช่นไรโลกก็จะ
human beings at this time are impure
เป็นเช่นนั้นคำตอบ
and ugly.
มนุษย์ในเวลานี้ไม่บริสุทธิ์และน่า
And so they accordingly create such images
เกลียดและดังนั้น พวกเขาก็สร้างภาพลักษณ์
of their worthy of worship deities,
ของเทพที่มีค่าควรสักการะของเขา
Lakshmi and Narayan,
เช่นลักษมีและก็นารายณ์
and Ram and Sita.
ราม และสีดา
They even create images of Shiva in a black stone
พวกเขายัง สร้างภาพ ลักษณ์ของชิบบาบาในหินสีดำและก็บูชาท่าน
and worship him. They don't understand what that means.
พวกเขาไม่ เข้าใจว่านั่นหมายความว่าอะไร
This is why there is this saying
นี่แหละ ทำไมจึงมี การพูดถึงสิ่งนี้
that as is your
ว่าการมองเห็นของเธอ
vision, so is the
เป็นเช่นไรโลกของเธอก็เป็นเช่นนั้น
world. The essence for Dharna from today's Murli, first point,
สาระ ของคุณธรรมในวัน นี้ จุดแรก ทำทุกสิ่งที่ลูก
do everything you have to do
จะต้องทำด้วยความรักไม่ใช่ด้วยความโกรธ
with love, not with anger.
ให้คงอยู่อย่างเบิกบาน
Remain constantly cheerful by remembering the Father.
แจ่มใสตลอดเวลาด้วยการจดจำพ่อ ให้
Constantly continue to smile like the deities.
ยิ้มแย้มอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเหมือนกับเทพ
Second point, remove the alloy that is mixed in the soul by staying in the fire
จุดที่ สองจงขจัด สิ่งเจือปนที่ปนเข้าไปในดวงญาณโดยการอยู่
of remembrance. Have your sins absolved.
ในไฟของการจดจำ
Become courageous
ให้บาปของลูกได้รับการปลดเปลื้องจงอยู่
and do service.
อย่างกล้าหาญและทำงานรับใช้อย่าได้กลัว
Don't be afraid. Bap Dada's blessing for us children today is,
พร ของบัพดาดา สำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกอยู่อย่างเป็นนายผู้ทรงอำนาจ
may you be a master almighty authority
และรักษา
and keep all your physical organs in law and order.
อวัยวะทางกายของลูกทั้งหมดให้ อยู่ในกฎและระเบียบ
I repeat,
3ขอให้ ลูกนั้นจงเป็นนายผู้ทรงอำนาจและรักษาอวัยวะทาง
may you be a master almighty authority and keep all your physical organs in law and order.
กายของลูกทั้งหมด ให้อยู่ ในกฎและ ระเบียบ
A master almighty authority, Raj Yogi,
นายผู้ทรงอำนาจราชาโยคีนั้นคือคนผู้ที่จะมาเป็นผู้ที่มีอำนาจปกครองตัวเอง
is one who becomes self-sovereign and uses all his physical organs
แล้วก็ ใช้อวัยวะทางกายของเขาทั้งหมดตามกฎ
according to his law and order.
และคำสั่งของเขา ดังเช่น ที่ราชา
Just as a king has a court,
นั้นมีศาล ในทำนองเดียวกันลูกก็จะต้องตั้ง
in the same way, you have to hold a daily court
ศาลทุกวัน กับ คนงานที่สูงศักดิ์ของลูก
of your royal workers, your physical Organs and ask them about their welfare
อวัยวะทางกายของลูก และถามมันเกี่ยวกับ ความเป็นอยู่ของ
to make sure none of your workers are in opposition
มันที่จะทำให้ แน่ใจว่า ไม่มีคนงานคน ใดนั้นอยู่
and that they are all under control.
ในการต่อต้าน และพวกเขานั้น
Those who are Master Almighty authorities cannot be deceived
อยู่ภายใต้ควบคุมของลูก ผู้ที่เป็นนาย
by even one of their physical organs.
ผู้ทรง อำนาจไม่สามารถถูกหลอกลวงโดย
As soon as you say stop,
แม้แต่ อวัยวะทางกายของ เขาอันเดียว
they stop.
ตราบเมื่อลูกพูดว่าหยุดมัน ก็ต้องหยุด
Today's slogan is to use all your powers according to the right time
คติพจน์ในวัน นี้ก็คือการใช้ พลังทั้งหมดของลูก ตามสิทธิ์หรือเวลาที่ถูกต้องก็คือการอยู่อย่างเป็นนายผู้ทรงอำนาจ
is to be a Master Almighty authority. To use all your powers according to the right time
การใช้พลังทั้งหมดของ ลูกตามเวลาที่ถูกต้องก็ คือการเป็นนายผู้ทรงอำนาจ
is to be a Master Almighty authority.
อัจฉะ โอมชานติ
Acha, Om Shanti.